Bên cạnh người ta cũng được sao Để bên cạnh tôi Bên cạnh họa. Bên cạnh họa. Bên cạnh đi đi cạnh đây, được đây, được đây. Uh, thù, thù. hai cái đó mình cùng tìm nó xem coi. à, mình tìm cái Oh, cái này cái hai, đi thang. à? đi thang.

cũng súng cơ nó cũng hoàn chạy nữa, lái tuơng à, lái tuơng, lái tuơng, cái kéo à Vét thân tận lòa. Toa thôi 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 Nó cái đấy. Mà ta ta cái nó thôi à, nó thôi cái thôi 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 đó thôi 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 nó thôi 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 thôi

เดือนหน้าใช่ีได้แล้วคุณผู้วใจ ไปที่ชอบเไปที่ชอบที่อบก็ไเเหียเกไปาเไปนอนซูเปอร์เอยู่เท่อตกูนทางาัอจอ่าไปจอ <ร Stevens. S 1> บานา uh อนเดนเ

นัเขาใ้เราตออ่ะต่ออน้องไปหาด้วโอ้โหองอะ้องอะไร Hãy subscribe cho kênh

บอลครับอลครับอลเดอดอวเ้ยโอางไม่หมดง ยังไม่หมดครับโอ้พยายามไป,เ,ปเก่งเกิาหมดเราคนนั้นตายกตนก็แต่เราเทสเที่ยวกขา <laughs> งเอ้ยรถเที่ยวไม่เที่ยวแล้วเนี่ยเที่ยวของแท้อันนี้คือข้าวสนัอุตสาจงเที่ยวชัดย,ยังไม่จบโอ้โหยังไม่จบ 牛肉。